Everest Trend นะคะ ราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมประกันชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆเลยนะคะ ไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะขับในกรุงเทพนะคะ ตัวนี้มี สี่ โหมดการขับขี่นะคะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กให้มาถึง เจ็ด ลูกเลยทีเดียวนะคะ ระบบนะคะด้านในนี่นะคะ หน้าจอก่อนเลยนะคะ เรากดนะคะปุ่ม push start ขวามือนะคะ ให้มาเรียบร้อยตัวเทรนเป็นตัวเริ่มต้นที่ออปชันล้นๆเลยค่ะ จอกลางนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นภาพสีภาษาไทยแบบดิจิตอลด้วยอ่าถ้ามีรีโมทนะคะ เราจะกดได้แต่ตอนนี้ไม่มีรีโมทด้วยนะคะ ก็เป็นรถโชว์ที่อยู่ในโชว์รูมค่ะอ่ะหน้าจอนะคะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้ก็สั่งงานผ่านระบบ Ford Pass หรือว่ามือถือนั่นเองนะคะ ด้านล่างก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ วางได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยมีช่องชาร์จให้ สอง ช่องนะคะ Type A และ Type C นั่นเองค่ะสำหรับตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หก สปีดนะคะออโต้นั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอย่างที่ลุงแจ้งไปเลยนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ auto start stop ในรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเราขึ้นรถมาสตาร์ทรถปุ๊บนะคะ โหมดนี้จะทำงานเลยเวลาเราจอดติดไฟแดงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโหมด eco หรือว่าโหมดประหยัดนั่นเองค่ะ ลดโลกร้อนด้วยนะคะสำหรับใครที่ ไม่อยากใช้นะคะ ก็กดปิดตรงนี้เลยนะคะอ่ะง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นยูโรห้ารองรับมาตรฐานยูโรห้าทั้งหมดเลยนะคะ มีการเติมน้ำยา AdBlue ด้วยนะคะ เดี๋ยวลุงพาไปชมด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในต่อนะคะสำหรับพวงมาลัยค่ะหุ้มหนังมาเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมี cruise control นะคะ ตั้งค่าความเร็วได้ ฝั่งขวามือเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แสดงผลการใช้งานหลังพวงมาลัยค่ะ เป็นภาพสีภาษาไทยแบบดิจิตอลด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะ อย่างนี้ ปุ๊บอ่าดึงเข้าดึงออกปรับให้เข้ากับตัวสรีระของเรานั่นเองนะคะสำหรับเบาะนะคะ หุ้มหนังมาเรียบร้อยนั่งสบายนะคะ แล้วก็ตกแต่งสไตล์แบบสปอร์ตนิดนึงนะคะนี่นะคะ แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสีโทนดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทากาไฟนิดนึงนะคะสำหรับกระจกด้านบนนี่นะคะบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะที่นั่งตอนสองและตอนสามก็ปรับพับราบได้เหมือนกันนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับตอนหลังนี่นะคะ กว้างแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะจะแบ่งเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็คือสามารถพับครึ่งเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะพับฝั่งนู้นก็ได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ก็เวลาพับลงมานะคะ ก็สามารถวางของตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่แบบว่าจะพกโน้ตบุ๊กไปทำงานด้วยนี่นะคะ มีช่องเสียบให้เรียบร้อยเตรียมจุกมาให้เรียบร้อยนะคะ สิบสองโวลต์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีปรับแอร์ได้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ การตกแต่งที่เป็นโทนอ่อนนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ แต่ว่าข้างในจะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเปิดแบบนี้เลยค่ะ ยกขึ้นเบาๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวช่วยนี่นะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ตอบทุกโจทย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งของนั่นเองค่ะอ่ะตัวนี้นะคะพับลงไปแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อืมนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่มีเด็กน้อยๆนะคะ หรือว่าลูกๆเล็ก ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเอาที่นอนเอาอะไรมาวางได้นะคะ แล้วก็ด้านทางนี่นะคะ แม่แรงนะคะ ตัวนี้มีให้ติดรถเลยสำหรับใครที่แบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่า feel แบบว่าเอ่อเดินทางไกลนะคะ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกมานะคะ ใช้งานนะคะ เปลี่ยนยางอะไหล่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บสัมภาระนิดนึงนะคะ ตอนที่ออกรถนะคะลุงก็จะมีพรมนะคะ มีเบาะแถมให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะผ้ายางนะคะ ที่เป็นแบบพรีเมียมเลยนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยเวลาปิดนะคะ ตัวนี้ก็ใช้แรงนิดนึงนะคะปุ๊บอ่า อ่ะ <laughs> โอเคแล้วค่ะแป๊บหนึ่งสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคำว่าอ่ะเอาเอเวอเรสต์นะคะ เป็นอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้ค่ะที่ปัดน้ำฝนนะคะไลฟ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามเสาอากาศนะคะ ก็จะมีแถมให้เช่นกันนะคะสำคัญที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้เรามีลุงมีจะบอกว่าเป็นเคลือบแก้วนะคะ แบบพรีเมียมให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่จองตอนนี้อย่าลืมนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าใครจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์จุดแปด นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ฟรีชุดแต่งวิกเตอร์ให้ด้วยค่ะ หรือใครไม่อยากได้ชุดแต่งอยากได้เป็นส่วนลดก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะถังแอดบลูค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้เลยนะคะ สิบแปดจุดห้า ลิตรนะคะ เติมทุกรุ่นนะคะในเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ เติมยังไงนะคะนำรถเข้าศูนย์ไปได้เลยนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะไปดูในคลิปนะคะลุงลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถังก็จะประมาณนี้ค่ะ ถังหนึ่งแกลลอนหนึ่งก็จะประมาณ สิบ ลิตรนะคะ เพราะว่า เวลาเติมอะค่ะใช้ สอง แกลลอนนะคะ ราคาแกลลอนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนี่นะคะนี่แล้วก็ตัวน้ำมันนะคะ เติมดีเซลนะคะ บี เจ็ด เติมได้ บี ยี่สิบ เติมได้ค่ะ แปดสิบ ลิตรนั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะเปลี่ยนล้อแม็กหล่อๆแบบนี้นะคะ มีทั้งยางให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที อาร์ ที นะคะ All Terrain นะคะ มีให้เลือกหมดเลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้แบบอัปเกรดนิดนึงนะคะ Toyota Open Country รุ่นนี้นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับลายแม็กมีทั้งขอบ สิบแปด นะคะ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะจัดทรงแบบสุลต่านโลเตียนะคะ ก็บอกได้เลย Off Road On Road นะคะ ลุงจัดให้ได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กิ้งก้างมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย